ป๊าดพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ
ใช้ภาพนิ่งบอก
เก็บเก็บเก็บผักหวานพี่น้องผักหวานยอดงามๆครับ
แม่เสือไฟ กุลพันธ์กับคุ้มค่าแล้วนี่ละ
โอ้ยคุ้มหลายเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อ
ค่าหนาต้องเด็กใจนะ
เบิ่งในกระตาเบิ่งในกระตาครับ
นะ
ป๊าดจนสวดกระตา
เขาจะบุญ อืมเอาเลยนะ
โอ้ยคักหลายพี่น้อง ป๊าดโต มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ใช่อยู่ละ
เก็บสะก่อนสิบ่ทันเขา
ป่านเกี่ยวกับก่อน
ต้องสิได้หนึ่งเทียบนี่
มีลอกก็มีติคุณลอกบ่
มีแต่ยอดยาวๆพุ่นครับ <laughs> เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องครับ พูดนะ ตอนซ่อนครับพี่น้อง ยอดผักหวาน สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้พามาเก็บผักหวานครับพี่น้อง ครับอยู่ภูนะครับมื้อนี้ มีแต่ยอดงามๆเด้อพี่น้องครับนี่
โอ้ย
คนเก็บนี่เก็บจนบ่ปากเลยต่อไป <laughs> งามแฮงเนาะมีแต่ยอดงามๆเด้อพี่น้องครับ
เออ มูสีญาติมูสีญาติต้องเฝ้าเก็บ
ผมก็สิไปเก็บคือกันเดี๋ยวไปเบิ่งกันต้นพุนเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ
ต้องเก็บดอกค้าแต่ไทย
นี่ครับต้นหนึ่งนะครับนี่ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามติดตามให้นำเด้อครับผม ฝากช่องนำครับผม วันนี้สิเก็บผักหวานนะครับผม มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง
ก็แม่นตัวเนาะ อันนี้เขาก็ต้องได้หูด
เห็นเห็นบางคนอัน
นี่เขาต้องได้หูดออกเด้นี่
เขาเว้าในคลิปว่าอันคือบ่จงไว้แหน่สั้นๆนะครับ
มาแล้วจงไปไหน
อันอีหลอกก็มีเด้อพี่น้องนี่ครับ อันนี้ทีมงานนะครับผมมื้อนี้เพิ่นพาขึ้นมาหาผักหวานครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ครับ
เออเพิ่นนางปานเพิ่นว่าย่าเอามาให้หลายๆได้ละสิหนึ่งได้มื้อนี้เพิ่นว่า
มื้อนี้บ่ได้เตรียมตัวมาหลายพี่น้องครับเอาแต่ถุงมานะครับ บ่ได้บ่ได้พายกระตาคือเพิ่นนี่ครับเนี่ยผลงานมื้อนี้ครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกทางหน้าอีก
หลายๆหม่อง
นะครับผมมันมีหลายหม่องอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม
ใช่พอ
เอาแค่เดียวพ่อบอกมัน
เก็บก่อนเลยครับ
เอาเพื่อได้เกียงแล้วพอแล้ว
เออ คนพ่อแล้ว ก็ดู มีลอกให้
พอดีแก
แกงใส่อีลอก
เมื่อหอดแม่บ้านก็สิได้สิได้ผักหวานผู้อื่นก็ได้หลายสิว่าโอ้ยไปท้าทายวิดีโอ
เขาหูจักอยู่ได้แห้งเขา แต่กินแต่บอกคงเชื่อสิได้กินเลย
พอดีเอาเพิ่นพอดีแกงนี่นะนี่นะ
พอดีบ่ครับส่ำนี้
พอดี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 เด็ดมันเนี้ย
พอดีเนาะ อืม
ยังไม่ได้ต้ม
ไม่ค่อยอยากเลยเสีย
อืมเยอะ
เก็บผักหวานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งกิน อืมมันยังแสบหอม
มีแต่ดอกงามๆครับดอกดอกกำลังอันพอดี
หนูหนึ่งบ่ได้หนูอันเอาไว้ครึ่งโลน่ะ
ดอกกระเจียวก็มี
จ้ะ มื้อแรกขนมที่เพิ่นก็กิน
ขอบคุณ
คุณจ้องเอาไป บ่เคยกินจักเทื่อเด้อหนู
ให้ ให้ผู้คนบ่เคยหนึ่ง
แม่นเพิ่นมีแต่แกงเหลือ
เอาคือบ่เอาให้เบิดติครับ
เอาคนบ่ให้เก็บบ่ให้เก็บ
เอาตัวเจ้าของเขากล้องเอาตัว ย่าเพิ่นบ่กินจักเทื่อย่าเพิ่นมีแต่ แกงเอาหนึ่งมันละแซ่บจ้ะตำแจ่วเพิ่น พัดก็แซ่บเข้าใจบ่
โอ๊ยโทษ
เจ้าเห็นไปถอดไข่ๆเขาเถอะ ก็สิจำได้เบิดทุกต้นเนาะ ยาย
จำเอ้ย จำเด้
ปีนึงปีนึงแต่สิหาเงินได้หลายเนาะจ้ะ
ลาหาต้นผักหวานกันครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืม อ่าฝาก กดไลค์กดติดตามนำเด้อครับผมฝากช่องนำครับ โอ้ยน้ำปากพี่น้อง นี่ครับผม ฝากช่องนำครับผม ไปหาผักหวานต่อพี่น้องครับ มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ
ใช่อยู่นั่นแหละ
เก็บสะก่อนสิบ่ทันเขา
แล้วบัดว่า
ป่าเกี่ยวกับเพิ่นก่อน
ต้องสิได้หนึ่งแคบนี่นี่
เอาเฮาเก็บเอา ยาวปานใดครับ
เอาเอาเท่านั้นละเอา
นี่เนาะ
เออ
นี่เด้อ โอ้ยเป็นบุญตาเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับ ครั้งแรก
ตามทางได้ยังเขาชวนมา
ครั้งแรก ในรอบหลายปีเด้อครับพี่น้อง
เออไปไปถ่าไปเบื้องต้นนั้นถ่าโลดเก็บถ่าโลดต้นนั้นกัน
เขาชวนเพิ่นมา
ครั้งแรกในรอบหลายปีที่บ่ได้เก็บ
มันสิได้บ่ล่ะเพิ่นมา
อืมได้บ่ได้ก็สิหาทางอื่นให้ละเฮ้ย
ผักหวานเด้เนี่ย
บ่แล้ว
สุดยอดเลยโอ้ตัว
บ่ได้ได้โอ้ยสิไปหาเฮ็ดหยังทางอื่น
ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย
ได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละเนาะ
บ่ได้อันนี้ก็หายหลอกแล้วเนาะ
มื้อนี้บ่ได้เตรียมโตมา
เฮาก็คงจะอยู่ว่า
บ่ได้เตรียมโตมาครับ
ได้หน่อยๆก็เอาอีหลอกไปมาเพราะว่าหน้านี้มันมีแนวหานะกว่าสิ
บ่ได้เอาขากล้องมานำครับพี่น้อง
อืม
ชวนมานะ
อุ้ยมันมาบ่ได้ก็ได้เกียรติบ่ได้เสียใจเด้อ
สุดยอดสุดยอด
ทางได้มาเนาะมากมา
เพื่อได้มาแม่อยากมาไหม
เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นต่อไปครับพี่น้อง
เพิ่นแก่
แต่ดอกงามๆเนาะ บรรยากาศครับเก็บผักหวาน เพิ่นได้หลายแล้วเนาะเพิ่น ของ เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ใส่เบิ่งแหน่ครับ โอ้ นี่ครับ เอาเก็บผักหวานต่อพี่น้องครับบัดนี้
บ่
พี่น้อง นี่แต่ดอกดอกยาวๆ ดอกสวยๆเด้อพี่น้องครับ
ซุมเขาเจ้าหากินนั่นละ
ต้นนี้ หย่อนแสงเนาะ โอ้เห็น เต็มกระตาแล้วของ พูดนะ โอ้ยแต่ดอกงามๆพี่น้อง เต็มกระตา เอาเก็บผักหวานต่อนะครับ
ตาเจ้า
อืม อันนี้ต้นต้นเตี้ยพี่น้องต้นน้อย บัดนี้ก็ กินข้าวก่อนพี่น้องนะครับกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องครับ ข้าวเช้าครับข้าวปลา กินข้าวอยู่ภูพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งผักหวาน นะฮะเบิ่งเพิ่นเก็บมานะครับ เต็มกระตา เต็มกระตาเด้อพี่น้อง
ตาเนื้อกระตา
มาเบิ่งผลงาน เปิดตัว ไม่ได้
ยืนกินแล้วเด้อ
คุ้มสุดๆ
กินน้ำขนาดนี้
กินข้าวนำกันครับ เบิ่งแน่พี่น้อง เอาไม้กายไว้เลยเนาะ
อืม ไม่ใกล้ขึ้นหมดเด้อ ขึ้นต้น
มีแต่ยอดงามๆ ทั้งพุ่นบ่ครับ
เออนั่นนะอยู่อันน้ำต้นไฮต้นหางนั่น
โอ้ ไปไปเบิ่งทั้งพุ่นเด้อพี่น้อง
อยู่ตรงนั้น
แล้วพี่น้องแต่ว่า ผมจะได้ปีนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวปีนขึ้นไปเก็บก่อนพี่น้อง เสียวๆครับ วัดระดับ เก็บกันแล้วแล้ว
เก็บโลดพี่คนมาเก็บต้นพี่
ครับ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน แต่หยอดเงาๆพี่น้อง กล่องกระสัน มือสมัครเล่นเก็บผักหวานพี่น้อง ก็คือเพิ่นครับ เมื่อหนาสิเอาอัน กระจองคือเพิ่นนั่นมาเก็บเอา มื้อนี้ใส่ถุงหิ้ว ไปเบิ่งของแม่เราครับ ใส่กระจองของผมใส่ถุงหิ้วก็ ถือว่าโอเคคือกันนะครับได้คือกัน พี่น้อง ป๊าดพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ
ถ่ายภาพนิ่งบ่ มันงามคนถ่ายเอาคน
พี่น้องเก็บมาพออีกต้นหนึ่งครับ อืม ยอดกำลังงามเลยพี่น้องยอดกำลังสวยนะครับผมเนี่ย โอ้ย ไปแกงนะครับนี่สุดยอดเลย เก็บเลยครับบัดนี้ ภาพอาจสิบ่ดีปานใดพี่น้อง เพราะ บ่ได้ถือ ขามานำครับ ดอกส่ำนี้เพิ่นว่ากำลังพอดีแกง นะครับ จังบ่ได้ซ่อม จังบ่ได้ซ่อมจังบ่ได้ นั่นครับ ส่ำนี้แกงเลยส่ำนี้พอดี อุ้ยนี่ไงมีแต่ดอกงามๆมีแต่ยอดงามๆพี่น้อง ยอดผักหวานสวยๆนะครับวันนี้พามาเก็บผักหวานพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ยพุ่นพี่น้องพุ่น ปีนต้นเลยนะครับบัดนี้ ปีนต้นเลย สูงครับต้นนี้ ต้น ป๊าดเบิ่งดอกเนี่ยพี่น้องครับกำลังงามเลยทำนี้ครับ เอาผมสิไปเก็บผักหวานครับบัดนี้เด้อพี่น้องครับ อ่าฝาก กดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ำเด้อครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ เก็บผักหวานก่อนครับสวัสดีครับ พุ่นทั้งแม่เพิ่นเก็บอยู่ทางใต้พุ่นครับ โอ้โหเบิ่งแน่พี่น้อง ดอกงามๆ ผักหวานพี่น้องผักหวานยอดงามๆครับ
แม่เกิดไป กุลพันธ์แต่บ่คุ้มค่าเด้อนี่เนาะ
โอ้ยคุ้มหลายเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อ
ค่าหนาต้องเด็กใจนะ
เบิ่งในกระตาเบิ่งในกระตาครับ
นะคะเขาจะบุญ
ป๊าดจนสวดกระตา
มันเอาเลยหลาย
โอ้ยคักหลายพี่น้อง ป๊าดโต
นี่ครูละร้อยคือยายไผ่นี่ ถิ่มน้ำทางกะถิ่ม
มื้อนี้คุ้มแล้วครับพี่น้องครับ
ก็สิถิ่มกันแล้วมันมันบ่ค่อยได้ใส่นะจ๊ะ
เข้ามากะ
ซักแล้วก็เอาขึ้นไว้เทิงๆมันหนาว
ฝากกดไลค์ กดติดตามนำด้วยครับกับช่อง อ้ายรวย Channel นะครับผม มื้อนี้พามาเก็บผักหวานอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมพามาเก็บใหม่เด้อครับพี่น้องครับ เสียงจากจัน เบย
ปีกะปีปีก่อนเนาะเห็ดพอสิสอนให้ฟังมา